คุณผู้ชมคะตลอดหลายปีที่ผ่านมาถ้านับเป็นจำนวนตัวเลขของเด็กที่ถูกลักพาตัวหรือจำนวนเด็กที่สูญหายไม่ได้เพิ่มขึ้นจนน่าตกใจแต่ที่น่ากลัวก็คือเด็กที่ถูกลักพาตัวถูกฆาตกรรมมากขึ้นโดยเด็กอายุประมาณสี่ขวบจะตกเป็นเป้าหมายที่ถูกลักพาตัวนะคะถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาได้เห็นความพยายามของหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาร่วมกันช่วยกันติดตามหาเด็กที่หายรวมถึงแบ่งปันข้อมูลกันมากขึ้นแต่สำหรับหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพในการติดตามคนหายเห็นว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตื่นตัวมากกว่านี้ค่ะติดตามรายงานของศูนย์ติดตามคนหายไทย พี บี เอส รวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีค่ะ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาภารกิจติดตามคนหายของศูนย์คนหายไทย พี บี เอส ยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตลอดปีที่ผ่านมามีครอบครัวผู้สูญหายขอความช่วยเหลือมาทางรายการมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทั้งจากจดหมาย โทรศัพท์ เดินทางมาร้องเรียนด้วยตนเอง และการแชร์ข้อมูลผ่านทางโซเชียลมีเดีย กรณีครอบครัวของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีที่หายตัวไปบนรถไฟขณะเดินทางกลับจากต่างจังหวัดกับพี่สาว ซึ่งทางรายการได้เริ่มต้นประกาศตามหาตั้งแต่ทราบว่าน้องหายไป หลังจากนั้นสื่อทุกช่องทางก็ช่วยกันติดตามหา จนพบว่าน้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต หรือกรณีของเด็กหญิงวัย ห้า ปีที่หายออกจากบ้านขณะเดินตามปู่ออกไปซื้อกับข้าว ศูนย์คนหายไทย พี บี เอส พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีเพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ รวมถึงการประสานเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้าตรวจสอบค้นหา แต่สุดท้ายก็พบข่าวร้ายเช่นกันว่าน้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต และจากกรณีที่เด็กๆถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนั้นได้สร้างกระแสให้สื่อโซเชียลมีเดียมีการรวมตัวของคนกลุ่มหนึ่งออกมาต่อต้านและขอให้มีกฎหมายว่าข่มขืนต้องประหาร ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องทุกหน่วยงานต่างตระหนักและให้ความร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อย่างมูลนิธิกระจกเงาศูนย์บริการคนหายและศพนิรนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงศูนย์คนหายไทย พี บี เอส ในฐานะสื่อสาธารณะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญเน้นการประกาศตามหาคนหายมากขึ้นโดยเพิ่มช่องทางการประกาศตามหา
ว่านายธนวัฒน์ชัยชนะอายุสิบเก้าปีสูง
ในข่าวต้นชั่วโมงทุกวัน
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรผิวขาวเหลือง หายจากบ้าน
หายไทย พี บี เอส ได้รับแจ้งค่ะว่านายรัฐพงษ์ปานปุยอายุ สิบเก้า ปีสูง
ข้อมูลสถิติคนหายที่ผ่านมาของศูนย์คนหายไทย พี บี เอส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นพบว่ามีคนหายรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นชาย แปดสิบสาม คน หญิง แปดสิบแปด คน พบตัวแล้ว หนึ่งร้อย คน ยังไม่พบตัวอีก หกสิบห้า คน และเสียชีวิตแล้ว หก ราย โดยสาเหตุการหายตัวไปนั้นแตกต่างกันออกไป มีทั้งอาการทางสมอง สมัครใจออกจากบ้าน รวมไปถึงการถูกทำร้าย และที่เริ่มเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในการหายตัวไปของเด็กวัยรุ่นมากขึ้น คือการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย และการหลงเชื่อบุคคลในโซเชียล และในจำนวน หกสิบห้า คนที่ยังไม่พบตัวนั้น ก็มีเด็กๆรวมอยู่ ทั้งน้องดา เด็กหญิงพันธวรรณอินสุข ที่หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้องโอ๊ต เด็กชายวิทยาจ้อยสูงเนิน หายออกไปจากหมู่บ้านโปร่งไซ ตำบลลำสมพุง อำเภอมวกเหล็ก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้องเจด เด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่อ อายุ สิบเอ็ด ปี หายตัวไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมถึงน้องจีจี้ เด็กหญิงจีรพัฒน์ทองชุม ที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศูนย์คนหายไทย พี บี เอส ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัว และหวังว่าจะได้พบและเจอตัวผู้สูญหายในเร็ววันนี้ ธนิตาเทียนเงินไทย พี บี เอส รายงาน
กรณีที่ประสบผลสำเร็จอย่างมาก